จังหวะนี้จ่ายมาแดนบนยังได้ด้วยแล้วจ่ายออกไปทางฝั่งขวาแล้วยิงก็ ยังไม่เป็นประตูครับยังอยู่ 0-0 ศิษย์เก่านุกุลนารีลองซัดดูแล้วหลุดไปแล้วโอ้ยหน้าปากประตูแบบนี้ ไปดู แล้วยังเอาเรียบร้อย จังหวะนี้ศิษย์เก่านุกุลนารีขึ้นบอลมาทางฝั่งขวาแล้วแม่ ซาวแล้วครับแบบนี้เขาเรียกว่าซาวส่ง <laughs> ดึงกางเกง
ผมมักแนวนี้
เอาละครับเป็นฟรีคิกบริเวณกลางสนามของชาลีฟาร์ม เล่นเร็วไปแล้วบอลไปทางฝั่งขวาผู้เล่นหมายเลข18ได้ท่าแล้วโอ้ยเอาอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้โห การจัดการแข่งขันครั้งต่อไปคงต้องทำตาข่ายขึ้นไปสัก20 เมตร <laughs> เอาเลยครับเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูของศิษย์เก่านุกุลนารี
ผมมีเอาบอลอีกลูกนึงก่อนวะ มีเอามาไปรถ
เล่นสั้นออกมาเคาะออกมาทางฝั่งขวาผู้เล่นหมายเลข14
เอาเศร้ากินไปเลย
ยังเคาะบอลเล่นในสไตล์ของตัวเองครับสำหรับศิษย์เก่านุกูลนารี
ที่เป็นห่วง
เล่นหมายเลข88ยกมาแล้วไม่ผ่านผู้เล่นกัปตันทีมหมายเลข2ของชาลีฟาร์ม
กับคนมีฐานะไง
บอลเก็บตกจังหวะ2ยังเป็นของศิษย์เก่านุกูลนารีออกบอลมาทางฝั่งขวาผู้เล่นหมายเลข7หมายเลข7จิ้มขึ้นแดนบนนะโดนสกัดออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากมุมธงของศิษย์เก่าอนุกูลนารี
เจ้าพี่น้องแล้วเนาะ
เอาเลยครับเป็นการทำเกมขึ้นมาบ้างของศิษย์เก่าอนุกูลนารีครับ
ครับ ปริญญาโท ปริญญาโทตกปริญญาเทคนิค
เล่นสั้นมาบอล
เทคโนก็สร้างแต่ว่า
ย้อนหลังยังได้อยู่ผู้เล่นหมายเลข14ศิษย์เก่าอนุกูลนารีโดนจิ้มออกข้างไปครับเป็นยังได้เป็นลูกทุ่ม
มันสิได้เต้นบทงาม
เอาเลยครับเป็นเกมของศิษย์เก่าอนุกูลนารีจะได้ขึงบ้างโยนมาแล้วมันลึกจนเกินไปแม่บอลหลุดออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูของชาลีฟาร์ม มีการปะทะกันเล็กน้อยเลยครับ เอาเลยครับเรามาชมเกมกันต่อครับชาลีฟาร์มขึ้นบอลมาทางฝั่งซ้ายแล้วพลิกมาจังหวะนี้ขึ้นไปที่ผู้เล่นหมายเลข5หมายเลข5ยังขึงบอลยังเป็นบอลของชาลีฟาร์มแล้วคล้องเข้าตรงกลางไปแล้วยิงโอ้ย ยังตามมา บล็อกมาทำลายจังหวะไว้ได้ทันครับผู้เล่นของศิษย์เก่าอนุกูลนารี
วันนี้พี่มันยังดอกคนปิดบัง
ศิษย์เก่าอนุกูลนารีจะขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาแล้วจ่ายยัดมาแดนบนผู้เล่นหมายเลข7แล้วคล้องเข้ากลางจ่ายไปตรงกลางผู้เล่นหมายเลข8ล็อกเข้าขวา
แจ้งภาคอีสาน
ยังไม่มีจังหวะแล้วซัดเลยโอ้โห ยังได้เป็นบอลของศิษย์เก่าอนุกูลนารีโดนสกัดออกไปยังได้เป็นลูกทุ่มของศิษย์เก่าอนุกูลนารีครับ
เม่นกับบักแอดมึงภาคอีสานนี่
ทุ่มเข้ามา เป็นบอลของชาลีฟาร์มออกไปทางฝั่งขวาหลุดไปแล้วหลุดไปทางฝั่งขวาแล้วตวัดเข้ามาตรงกลางหลบมาแล้วโอ้ยยังสกัดไว้ได้ครับ ยังเป็นลูกทุ่มของชาลีฟาร์ม
เล่นกันแห้งแล้วเนาะไอ้เนาะเป็นย่านเนี่ยแต่ว่าเป็นเก็บไหม แต่ว่า
ทุ่มเข้ามาบอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข18 18
แม่นแต่ว่า อภัยกันก็ดี
ผู้เล่นหมายเลข18นี่ยิงไกลได้ดีครับ
ได้รางวัล1,500 15,000
เอาละครับลูกทุ่มทางฝั่งขวา
บ่แม่นได้ 15,000ดีบ่ไอ้
มารยาทในการ
มาที่ผู้เล่นหมายเลข5กลับคืนไป
แม่นแต่ว่าผมบอกแค่นี้ได้อ ว่าอันไปว่าเข้าใจกันว่า ได้ 15,000 ดีบ่
ยกมาจังหวะ มันลื่นเลยครับเอาเป็นบอลของศิษย์เก่าอนุกูลนารีจะได้โต้แล้วครับแบบนี้14มาแล้วหลุดไปแล้วทางฝั่งขวาแล้วโดนทิ่มออกข้างมา
รางวัลด้วย หลายตัวเนาะ
ยังเร็วครับผู้เล่นหมายเลข30 ของ
15,000 แม่นบ่
ชาลีฟาร์ม เอาเลยครับบอลทุ่มของศิษย์เก่าอนุกูลนารี
แต่ว่าเชียร์ผมเต็มที่นี่
แตะมาแล้วบอลจ่ายเข้าตรงกลางไม่ผ่านผู้เล่นของชาลีฟาร์มมาแล้วจะเป็นเกมสวนของชาลีฟาร์มออกบอลไปทางฝั่งขวาผู้เล่นหมายเลข14มีพื้นที่แล้ว จะจ่ายเร็วให้เพื่อนแต่ยังติดผู้เล่นของศิษย์เก่าอนุกูลนารี ศิษย์เก่าอนุกูลนารีจะทำ พลิกไม่ได้ครับจังหวะนี้ฟาว เป็นฟรีคิกกลางสนามแล้วเล่นเร็วมาแล้วเอาแล้วสิ เล่นไม่ตรงจุดเลยครับผู้ตัดสินย้อนกลับมาเล่นใหม่ โอ้โห เล่นเร็วมาศิษย์เก่าอนุกูลนารีจ่ายบอลออกไปทางฝั่งซ้าย เพราะมาหมายเลข7พลิกได้แล้วจ่ายมาหมายเลข8แล้วโอ้โห เพื่อนไม่ไปตามนัดครับแม่ โอ้โหช่องนี้ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เกือบไปแล้วครับศิษย์เก่าอนุกูลนารี แต่เพื่อนไม่มาตามนัดครับ นัดฉันไว้ทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอเธอเก้อฉันเงอคอยหา เอาเลยครับมาชมเกมกันต่อศิษย์เก่าอนุกูลนารีจะขึ้นเกมมาแล้วโดนเหนียวครับฟาว
ออกแล้วบอลออก
เป็นฟรีคิกของศิษย์เก่าอนุกูลนารี
จะไปรับรถมอเตอร์ไซค์เขากินมาของเพื่อนหรือเปล่า
เอ้ามาแล้วสนาม
เล่นเร็วไปทางฝั่งซ้ายอนุกูลนารีจ่ายบอลขึ้นแดนบนแล้ว ยังได้อยู่ โดนขโมยไปอีกแล้วขโมยดีเหลือเกินชารีฟาร์ม ผู้เล่นหมายเลข14ยังไปยังไปยังไปยังไม่ได้แล้วบอลหลุดออกข้างเป็นลูกทุ่มของศิษย์เก่าอนุกูลนารี ถ่ายบอลออกมาทางฝั่งขวา จ่ายยัดแดนบนผู้เล่นหมายเลข7มีพื้นที่มีเวลาแล้วจะกระชากไปพื้นที่แคบไม่ผ่านผู้เล่นของชาลีฟาร์มพาบอลขึ้นมาแล้วบอลหลุดออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของ ศิษย์เก่าอนุกูลนารีครับ ไดนามิกเกมดีเหลือเกินศิษย์เก่าอนุกูลนารีมีจังหวะมีเวลาค่อยว่ากันโอ้ยจังหวะนี้โดนตัดฟาวล์ ผู้เล่นหมายเลข13ของชาลีฟาร์มรับไปเหลือง
ใจเย็น
เป็นฟรีคิกบริเวณหน้าปากประตูทางฝั่งขวาของศิษย์เก่าอนุกูลนารีอยู่ที่บอลเป็นผู้เล่นหมายเลข14สัญญาณมาแล้วยัดไปเลยโอ้ยยังติดผู้เล่นของชาลีฟาร์มมงสกัดออกมาบอลจังหวะ2เป็นของชาลีฟาร์มจะได้สวนขึ้นมาจังหวะนี้4-3 4-3 ใจบอลออกมาทางฝั่งซ้ายหมายเลข13ใส่จิ้มขึ้นแดนบน ไม่ตรงกับเพื่อนยังเก็บตกได้อยู่มาแล้วจ่ายพลาดไปแล้วจะเป็นเกมสวนของศิษย์เก่าอนุกูลนารีบ้าง มาแล้วโอ้โหโดนไปที่บอลเลยครับเอาเลยครับชาลีฟาร์มขึ้นเกมมาแล้วจังหวะนี้จ่ายมาแดนบนยังได้ด้วยแล้วจ่ายออกไปทางฝั่งขวาแล้วยิงก็ ยังไม่เป็นประตูครับยังอยู่ 0-0 นะ เอาเลยครับ โอ้โห ทำเกมขึ้นมาจิ้มขึ้นแดนบน โยนมาเลยเห็นเพื่อนเราว่างมีได้เอาบอลลงเล่นได้ของตัดเข้าในมาแล้วโอ้โหมันเท้าหลักไม่ดีเลยครับยิงลูกนี้ โดนไม่ดีครับเข้ามือผู้รักษาประตูแล้วเล่นเร็วออกมาชาลีฟาร์ม สายบอลออกมาทางฝั่งซ้ายผู้เล่นหมายเลข13โอ้โหไปกับบอลดีเหลือเกินได้จังหวะแล้วลองซัดดู ติดผู้เล่นของศิษย์เก่านุกูลนารีเก็บตก แม่ โยนขึ้นมาเก็บบอลลงเล่นแดนกลางชาลีฟาร์มยกขึ้นไปแดนบนยังติดผู้เล่นของอนุกูลนารีออกไปทางฝั่งซ้าย แล้วจ่ายขึ้นแดนบนไม่ผ่านผู้เล่นของชาลีฟาร์มได้เป็นลูกทุ่ม เร็วมาผู้เล่นหมายเลข7แล้วกระชากเข้าตรงกลางมีโอกาสมี ยังไม่ยิงแล้ว ยกไปให้เพื่อนโอ้ยยังติดผู้เล่นเกมรับของชาลีฟาร์ม เข้ามาผู้เล่นหมายเลข14ศิษย์เก่านุกูลนารีลองซัดดูแล้วหลุดไปแล้วโอ้ยหน้าปากประตูแบบนี้เป้าแม่น่าจะมีลูกแฮนด์บอลก่อนเลยครับจังหวะนี้ โอ้เกือบไปแล้วชาลีฟาร์ม ลูกฟรีคิกของชาลีฟาร์มจะได้เล่นขึ้นมาแล้วครับ โยนยาวมาจังหวะนี้แล้วโอ้โห ชนเข่าเลยครับแม่ โอ้ถ้าลูกนี้เข้าประตูไปก็เรียบร้อยเลยครับเพราะว่าเป็นลูกฟรีคิกครับแม่ เอาละครับ เวลาก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆความกดดันก็เพิ่มมากขึ้นเลยครับ5 นาทีสุดท้ายในครึ่งเวลาหลัง ได้เป็นลูกฟรีคิกเอาเลยครับเป็นฟรีคิก
เสียปากมาบ่มื้อนี้
ของศิษย์เก่านุกูลนารี
มาดื่มมา
ระยะนี้ ได้ลองลุ้น 2-3 ครั้งแล้วนะครับอยู่ที่วันเป็นผู้เล่นหมายเลข7สัญญาณมาแล้วยัดเข้าไปแล้ว ฉลับกำแพง ลึกยาวถึงผู้รักษาประตูของชาลีฟาร์ม และเสียงนกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่ายังเสมอกันอยู่ที่0-0ต้องหาผู้ชนะโดยการดวลลูกโทษที่จุดโทษเลยครับแบบนี้ เชิญ7คนสุดท้ายครับ7คนสุดท้ายที่อยู่ในสนามครับเชิญหน้า ยังอยู่ที่สนามเลยนะครับเราจะมาคู่แรกก็จุดโทษซะแล้ว เอาละครับ แล้วยัดเลยเรียบร้อย เอาละครับ สกอร์เสมอกันอยู่ที่1-1คนที่2ของชาลีฟาร์ม ผู้เล่นหมายเลข14โอ้โห ผู้รักษาประตูเข้าไม่ทัน เรียบร้อยขึ้นนำไปก่อน2-1ชาลีฟาร์ม คนที่2ของศิษย์เก่านุกูลนารีผู้เล่นหมายเลข14
มั่นใจฟุกมั่นใจฟุก มั่นใจมั่นใจเอามั่นใจ
ยิงยัดเข้าไปตรงกลางเรียบร้อยตามที่เสมอขึ้นมาเป็น2-2คนสุดท้ายคนที่3ของชาลีฟาร์มผู้เล่นกัปตันทีมหมายเลข2ยิงโอ้จอยิงโอ้นั่นแหละครับอาร์ตอโอ้เซฟไม่ได้ ไม่เข้าเลยครับแบบนี้โอกาสมาเป็นทางฝั่งของศิษย์เก่าอนุกูลนารี เป็นผู้เล่นหมายเลข 14เอาละครับ ยิงเข้าก็จะเป็นทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับศิษย์เก่าอนุกูลนารี ไปดู แล้วยังเอาเรียว เรียว เรียบร้อยผลปรากฏว่าเป็นทางฝั่งของศิษย์เก่าอนุกูลนารีครับเอาชนะ